สวัสดีครับ เกษตรวันหยุด วันนี้ผมพามาชม เหตุการณ์เมื่อสัก2ปีที่ผ่านมาที่ผมมาใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในสวนในวันที่หยุดการทำงาน ช่วงนั้นในสวนยังเป็นสวนไม่มีที่นอน ไม่มีกระต๊อบ ผมได้ปลูกกระต๊อบง่ายๆขึ้นมาหนึ่งหลัง ด้วยไม้ยูคา แล้วก็มาปลูกต้นไม้ พาชม ต้นไม้ที่ปลูกปลายฤดูฝนหรือต้นหนาวครับ ปลูกแบบไม่เอาถุงออก ซึ่งก็ได้ความรู้มาจากคลิปคลิปหนึ่งครับ ผมทดลองปลูกก็รอดอยู่ครับ บริเวณนี้เป็นที่ลุ่ม ผมเลยเอาต้นมะฮอกกานีมาปลูก ในช่วงที่ลุ่มนี้จะมีมะฮอกกานี ยางนา ตะเคียนครับ อันนี้ก็เป็นช่วงปีแรกๆนะครับ ที่ผมเก็บภาพไว้เอามาให้ดูสภาพที่หญ้ายังไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าเขาเพิ่งนำควายมาเลี้ยง 2 ปีผ่านไปครับ ผมให้เขาเอาควายออกไปจากพื้นที่ ผมเริ่มปลูกไผ่ยางนาและก็ไม้ป่าเป็นอันดับแรกๆ อาศัยให้หญ้านั้นคลุมดินครับ ต้นไม้ป่า ปัจจุบันก็โตพอสมควร ผมปลูกในป่ายูคา ก็อาจจะโตช้ากว่าปลูกด้านนอก ผมไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกคนเดียวครับ ผมทำคนเดียว ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไปทีละนิด ช่วงปีหลังๆ 2 ปีที่ผ่านมานี้ ผมก็เริ่มที่จะปลูกผลไม้เข้าไป เพื่อเอาไว้เป็นอาหารให้เรากิน สวัสดีครับ